คุยเฟื่องเรื่องบอลไทย
โอ้
อืม
แค่พูดในเมื่อกี้ยังร้อนเลย
ครับ
มานั่งตรงนี้ยิ่งร้อนนะครับ
ทำไมฮะแสงจัดไป
ใช่ถูกต้อง <laughs> ส่วนหนึ่งแต่ว่าวงการฟุตบอลไทยมีปัญหาในทุกๆปี
<laughs> อ่า ครับ
ไม่ทีมใดก็ทีมหนึ่งบ้างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวข่าวแรกเนี่ยคุยกันเรื่องข่าวดีๆกันบ้าง
ครับ
BG ครับพี่
โอ้โห
ในรอบ6ปีนะคุณผู้ชมติดตามเชียร์
ครับ
BG อยู่เนี่ยได้แชมป์แรกก็คือฟุตบอล
อืม
FA ครับ
ครับ
ดังนั้นนะครับนั่นคือเรื่องที่น่ายินดีกันก็พูดถึงกันหน่อยแล้วกันกับแชมป์ของ
อืม
BG ใช้เงินไปเยอะพอสมควรครับพี่บีถือว่าแบบนี้นี่
อ่า
ขาดทุนไม่ลงทุนเยอะไปหน่อยไหม6ปีก็ได้แชมป์
ครับ
ถ้าตามมุมมองของพี่
ปกติบอลไทยเนี่ยนะฮะกำไรไม่มีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับจะกำไรคือกำไรภาพลักษณ์ ถ้าทำทีมแล้วภาพลักษณ์องค์กรภาพลักษณ์บริษัทดี
ครับ
นั่นถือเป็นกำไรแต่อย่าไปคิดเป็นตัวเลขของการค้าขายไม่มี ขาดทุนตลอด
ครับ
นะครับสำหรับบางกอกกลาสถ้าคิดในแง่ของกำไรในภาพลักษณ์ผมว่าได้เต็มๆนะครับอย่างน้อยก็เป็นทีมฟุตบอลที่ใสสะอาดไม่ทำฟุตบอลบนเส้นทางสีเทา
ครับ
แต่เป็นเส้นทางสีขาวนะครับและได้แชมป์อย่างเต็มภาคภูมิด้วยความใสสะอาด
คือไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ว่าดูแล้วถึงเวลาแหละที่เขาจะทวงความยิ่งใหญ่ค่อยๆคำถามคือว่าคุณนำทีมถูกวิธีไหมมีคำถามบอกมาว่าบีจีก็ได้แชมป์เนี่ยฟลุกลองไปถามคุณสุภสินลีลาฤทธิ์ครับเมื่อวานไปถามมาเลยว่าสุดท้ายเนี่ยฟลุกหรือไม่ฟลุกมีแนวทางในการทำทีมอะไรลองไปฟังสัมภาษณ์ของคุณสุภสินดูนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน6ปีเนี่ยเขาวางหมากกันยังไงหรือว่ามีการทำงานเป็นแบบแผนอย่างไรลองติดตามดูครับ
อืม อ่า ค่อยๆค่อยๆทำมา อืม ครับ ครับ อืม อ่า ครับ
แนวคิดของพวกผมที่ทำทีมเนี่ยมันง่ายมาก นะครับผมไม่ได้ทำทีมฟุตบอล เราไม่ได้ทำทีมฟุตบอลเราสร้างสโมสรเพราะฉะนั้นสโมสรประกอบอะไรบ้าง ทีมฟุตบอลนะครับแฟนคลับสนามนะครับการตลาดทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นทุกจิ๊กซอว์ถูกต่อเข้าหากันวันเมื่อทุกอย่างจิ๊กซอว์มันจบตอนนี้มันมีจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายแต่ไม่ใช่ท้ายสุดเข้ามาต่อเนี่ยมันทำให้ภาพของเราเริ่มสมบูรณ์ขึ้น ชัดเจนขึ้น
สุดท้ายไม่ใช่ท้ายสุด
ครับ
คม นะครับก็ต้องรอดูความสำเร็จในลำดับขั้นต่อไปที่เหนือกว่านี้
ใช่
นะครับ
ก็คือฟุตบอล FC Champions League
ใช่
เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเปลี่ยนโค้ชใหม่อย่างที่ได้บอกไปในช่วงแรกนะครับมีข่าวนำเสนอกันผมว่าก็ถ้าวางถูกทาง
อ่า
BG ชอบโค้ชต่างชาติจริงๆแล้วนะครับ
สเปคนี้
สเปคนี้ลองดูบอลสเปนบอกว่าหามานานแล้วนะครับอยากได้โค้ชที่ทำงานในไทยมาก่อนด้วย
ครับครับ อืม ครับ
ซึ่งก็มันพอเหมาะพอเจาะอ่ะ
ครบอ่ะ
ใช่
ต่อไปนี้ก็ดูผลงานกันแล้วกัน
แฟนๆน่าใจชื้นมากขึ้นมีแชมป์แล้วปีหน้านะครับติดตามการเสริมทัพให้ดีมีข่าวด้วยว่าจะเสริมทัพกองหลังสเปค 185 เซนติเมตรเป็นโควต้าเอเชีย
ครับ ครับ อ่า
ติดตามได้เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีข่าวมาฝากแน่นอน
ครับ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องสำคัญมากครับพี่บีพูดคุยกันก่อนที่จะเข้ารายการ
อืม
เกิดอะไรขึ้นสิงห์ท่าเรืออีกแล้วปีนี้และปัญหาเยอะแยะมากมี
ครับ
3-4 ประเด็นที่น่าพูดคุยกัน
อือฮึ
ซึ่งเอาประเด็นแรกก่อนเรื่องของมาติอัสหรือว่ามาเทียสทิสเทนเนี่ยนักเตะจากลิเทนสไตน์
ครับ อืม
ก็ไปฟ้องร้องฟีฟ่าที่เป็นข่าวว่าโดน
ครับ
โกงสัญญาอย่างเงี้ยไปผิดสัญญาจ้างบอกท่าเรือผิดสัญญาจ้างสุดท้ายก็ไปถามกันว่ามันมีความคลาดเคลื่อนกับหนังสือที่ส่งระหว่างสโมสรข้ามไปที่สมาคมฟุตบอลสมาคมส่งต่อไปฟีฟ่า
ครับ
มีปัญหาอย่างไรเดี๋ยวลองให้พี่บีดูก่อนพร้อมกับคุณผู้ชมด้วย
ครับ
ผมไปคุยกับคุณตรีรุป ทูปกระจ่างนะครับลองดูว่าบางช่วงบางตอนเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ฟังคุณตรีรุปนะครับ
หนังสืออีกฉบับหนึ่งส่งผ่านสมาคมด้วย แล้วเราก็ส่งคราวนี้เราส่งแฟกซ์นะฮะ ผ่านไปที่ฟีฟ่านะฮะแล้วก็ฟีฟ่าเองเขาก็ส่งหนังสือกลับมาว่าเขาได้รับแล้วเอกสารวันที่ 10 กรกฎาคมที่เราส่งไปทวงถาม แต่ก่อนหน้านั้นน่ะเขาไม่ได้อะไรเลย ซึ่งตรงเนี้ย เขาก็ เราก็เลยแปลกใจว่าระยะเวลาที่ผ่านมาที่เราส่งหนังสือผ่านทางสมาคมไป มันเกิดอะไรขึ้น
นะครับมันเป็นเรื่องของประเด็นหนังสือตกหล่นหรือเปล่า
ไม่รู้
ในเรื่องนี้หรือว่าไปแบบนกพิราบ
เนี่ยผมยังได้เลย เนี่ยเขาต้องส่งมาให้ทางรายการยังได้เลยแต่ทำไมสมาคมส่งต่อให้ฟีฟ่ามีปัญหาเกิดอะไรขึ้น
ครับ ครับเดี๋ยว
นะครับเรื่องนี้ถ้าเกิดให้พี่บีลองวิเคราะห์กันดูแล้วโอกาสนะครับพอข้ามไปถึงเรื่องของการตัดสินเนี่ยเขาบอกจะมีการตัด6แต้มดังนั้นในวันจันทร์เขาบอกว่าเดี๋ยวนัดกัน10
ครับ
โมงตัดสินเรื่องนี้เลย
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวประกาศผลในช่วงบ่ายถ้าให้เลือกตอนนี้มี2เรื่องค้างเติ่งอยู่กับ9แต้มที่อยู่ในศาลปกครองกลาง
ครับ ครับ
กับ6แต้มที่เพิ่มขึ้นมา TPL ต้องเลือกอะไรครับ เคลียร์เรื่องไหนก่อนดี
ถ้าจะให้เดินหน้าไปต่อนะครับผมคิดว่าต้องจัดการกับ6แต้มนี้ก่อน
ครับ
นะครับซึ่ง6แต้มเนี้ยจะทำให้ฟุตบอลมันเดินหน้าเพราะมันเหลืออีก2เดือนจะเปิดแล้วนะครับ6แต้มนี้ผมคาดเดาเอาเองนะ
ครับ
อย่าคิดว่าเป็นคำตัดสินนะผมคาดเดาว่า6แต้มนี้สมาคมตัดแน่นอนแต่จะไปตัดฤดูกาลหน้า
อ๋อ สรุปก็คือท่าเรือก็เล่นต่อได้
คือติดลบให้ติดลบ
อ๋อ
นะครับขณะเดียวกัน9แต้มเราไม่อาจรอได้
ครับ
เดี๋ยวเหมือนกรณีศรีสะเกษ
ใช่
ไปเอากับปีหน้าตายเลยคราวนี้ไม่ต้องเดิน
บอลไทยเหลือ17 ทีมอีก
ไม่รู้ว่ามันไปเกี่ยวเนื่องกับเพื่อนตำรวจทีมที่ 5ที่ตกด้วยว่าเขาจะตกไม่ตก
ครับ ครับ
นะครับต้องจัดการตรงนี้ก่อนนะครับผมเดาว่าท่าเรือยังได้อยู่ต่อแต่จะไปถูกลบ6แต้มฤดูกาลหน้า
ครับ ดังนั้นเชื่อมโยง
นะครับเพื่อให้ลีกเดินไปต่อ
อีกหนึ่งเรื่องคือสิทธิ์ของการทำทีมนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีหลายก๊กหลายเหล่าเหลือเกินตอนตัด6แต้มอย่างนี้ล่วงหน้าไปในฤดูกาลหน้าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับครับ
ใครจะทำทีมพี่ท่าเรือตอนนี้
เป็นภายในของเขาแล้วผมว่าคุณตรีลุปไม่ได้ทำแล้วอย่างที่เขา ยกสิทธิ์คืนไป
ครับ
คงไม่มีการเรียกกลับคืนมาทำนะครับก็เป็นเรื่องของ มี3ก๊กครับสหภาพ บอร์ดซึ่งจะให้นักเตะปัจจุบันชุดคนในยุคปัจจุบันนี้หรือที่บอกมาแรงที่สุด
ครับ ครับ
คืออดีตนักเตะทั้งหลาย นะกอดาวยศดารา
อ๋อ ครับ
นะครับหรือว่าจะเป็นนิวัฒน์ศรีสวัสดิ์
โอ้ตำนานอ่ะ
อะไรทำนองนั้น
ครับ
นะครับประเภท save งบเอาไว้ก่อน นะฮะ
ลองดูนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวสัปดาห์หน้าผมว่า
ครับ
มีโอกาส
ชัดเจน
ต้องเคลียร์เรื่องนี้ชัดเจนแน่นอนส่วนอีกหนึ่งทีม TOT
ครับ
TOT เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดทีมรอดตกชั้นก็จะมีกลุ่มทุนเข้ามามีข่าวลือครับบอกว่าน่าจะเป็นกลุ่มทุนของอังกฤษ
ครับ ตอนนี้มี2กลุ่มทุนที่ผมทราบมานะ
เอาสรุปสองกลุ่มเหรอครับ
กลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
อันเนี้ยเขาซื้อแน่ๆนะครับแต่ว่าเขาต้องใช้เวลา
ครับพี่
กระบวนการในตลาดหลักทรัพย์ต้องใช้เวลานะครับซึ่งมันอาจจะล่วงเลยไปเปิดฤดูกาลไปแล้วรอไม่ได้แล้ว
ไม่ทันอ่ะ
นะฮะแต่มีกลุ่มใหม่มาแรงกว่านั้นซึ่งเป็นกระแสข่าวลือว่าเอ๊ะเป็นกลุ่มทุนจากสายการบิน นะครับที่มาจากในยุโรป
เอ๊ะถ้าในอังกฤษมันจะชื่อสายการบินอะไรนะแต่เงินหนาเขาบอกนี่หนาจริง
ครับ ก็ลองดูนะครับเพราะว่า TOT ต้องการอย่างน้อย50ล้านเท่ากับที่เคยได้จาก
ครับ
TOT จำกัดมหาชนบริษัทแม่ที่เข้ามาใหม่นะครับเขาบอกกลุ่มทุนหลังเนี่ยที่มาจากอังกฤษเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการไปเทคหรือว่าไปสนับสนุนหลายๆทีมในเอเชียมาแล้ว
ครับ โอ้
นะครับเพราะนั้นผมว่าเดาไม่ยากและ
ครับ
ผมคิดว่าเขาเลือกกลุ่มทุนหลังครับถ้าเงินมาเร็ว
ติดปีกโดยเร็วไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน
ถูกต้องติดปีกสิเพราะมันสายการบินเนี่ย
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะไปเดากันเอาเองก็แล้วกันว่าเป็นอะไรยังไงนะ
ครับ อันนี้ ข่าวใหญ่ปิดท้ายเลยพี่ไปเขียนเรื่องไว้ในคอลัมน์เนี่ย
ครับ ครับ
อะไรกันบอกว่าเมืองทองขายทีมเป็นที่ฮือฮาใหญ่
ผม อาจจะพูดเรื่องนี้ช้าเกินไปด้วยซ้ำเพราะว่าแนวเรื่องความคิดขายทีมเนี่ยมันมาตั้งแต่ช่วงเล็กหลังมาแล้ว
ครับ ครับ
นะครับซึ่งณเวลานี้ผมบอกได้เลยว่ามี4เจ้า
อ๋อ
ที่ติดต่อเข้ามานะครับ2เจ้าไทยอีก2เจ้าต่างประเทศ
ครับ อ๋อ
ต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีโอกาสน้อยหน่อยเพราะว่าคุณรวิโหลทองนะครับเจ้าของสยามสปอร์ตเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่แน่ใจว่าต่างประเทศเอาไปแล้วอนาคตมันจะเป็นอย่างไร นะครับคล้ายกับพูดกันไม่รู้เรื่องอะถ้าเอาไปแล้วก็เอาไปเลยแต่ถ้าเป็นกลุ่มทุนไทยซึ่งแน่นอนครับคุณณัฐพลทีปสุวรรณมีชื่อนะฮะแต่เขาออกมาปฏิเสธ
ประมาณนั้น ใช่มีข่าวมาไง
ว่าเป็นแค่ข่าวลือที่เขาออกมาปฏิเสธเนี่ยผมคาดว่าดีลของเขาอาจจะทำท่าว่าจะไม่สำเร็จ เนื่องจากว่าเขาติดอยู่เงื่อนไขไม่ใช่เรื่องเงิน
ครับ
นะครับที่บอก280 300 ล้านไม่ใช่เรื่องเงินแต่อาจจะเป็นในเรื่องของสปอนเซอร์ซึ่งมีความ conflict กันซึ่งมันเป็นใกล้เคียงสินค้าคู่แข่งกัน
เออ
นะครับก็ลองดูว่าอย่าง SCG เนี่ยเป็นปูนแล้วปูนคู่แข่งคืออะไรยังไงนะอาจจะติดตรงนี้แต่อีกคนในชื่อมาแรง
อ๋อก็เลยเป็นที่มา ครับ
เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์คนรุ่นใหม่ ชื่อ The Storm
ครับ พายุ
<laughs> นะฮะนี่รูปมาเป็นไงนะครับ
คุณพายุเนื่องจำนงคนนี้นะครับ
ครับ ครับนะฮะก็ เป็นตอนนั้นเป็นเต็ง2เนี้ยอาจจะขึ้นมาเป็นเต็ง1แล้ว
นี่พี่วิเคราะห์ขายขนาดนี้เลยเหรอ
ผมเดาเอา
ถ้าดูแล้วน่าจะปิด
คาดเดาเรื่องโอกาส
น่าจะปิดดีลกันได้ไหมแต่ขายแน่ครับ
ขายเนี่ยคงขายแต่ว่าถามว่าจะขายทันฤดูกาลนี้หรือไม่หรือจะเป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่า SCG ยังมีสัญญาในการเป็นสปอนเซอร์อยู่อีก2ปี
ครับ
นะครับเขาแล้วเขามีหุ้นอยู่ 30% ด้วยนะ
ครับ
ต้องแยกนะครับหุ้น 30% สปอนเซอร์ก็อีกส่วนหนึ่ง
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันนะครับนี่คือคมๆเลยพูดถึงสัปดาห์หน้ามองข่าวแบบนี้มีโอกาสแน่นอนติดตามให้ดีเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วมาขยี้กันต่อ
ไม่เกี่ยวกัน นะครับ ฮะ
ในสัปดาห์หน้านะครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร
ข่าวเข้มเกมบอล